ปาดีดาดีดาปาปาปาดีดา เปรียบดังสวรรค์ได้มอบของขวัญที่ไม่เคยฝันว่าจะมีสักวันที่ได้อยู่กับเธอ โอ้โอ้โอ้ สุขใจแค่ไหนอุ่นใจแค่ไหนเมื่อเวลานี้ฉันมีเธอฉันมีเธอเธอเดินอยู่ข้างเคียงไม่มีวันไปจากเธอ จะมีกี่คนที่ทำให้ฝันเหมือนความจริง จะมีกี่คนที่พาพบสิ่งที่ตามหา จะมีกี่คนที่คอยกางร่มเมื่อฝนมา เธอใครคนนั้นไม่ใช่เธอ ภาพดีๆที่เธอให้ฉันมาตอนหลับตา ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจให้ฉันเข้าใจว่าเธอ เปรียบดังสวรรค์ได้มอบของขวัญที่ไม่เคยฝันว่าจะมีสักวันที่ได้อยู่กับเธอ โอ้ สุขใจแค่ไหนอุ่นใจแค่ไหนเมื่อเวลานี้ฉันมีเธอฉันมีเธอเธอเดินอยู่ข้างเคียงไม่มีวันไปจากเธอ จะมีกี่วันที่ต้องทนเหงาข้างหน้าต่าง จะมีกี่ทางที่ต้องพบผ่านกับปัญหา จะมีกี่ครั้งที่เราหยุดเหมือนไม่มีค่า เธอในวันนั้นไม่พบเธอ ภาพดีๆที่เธอให้ฉันมาตอนหลับตา ยิ่งทำให้ฉันมั่นใจให้ฉันเข้าใจว่าเธอ เปรียบดังสวรรค์ได้มอบของขวัญที่ไม่เคยฝันว่าจะมีสักวันจะได้อยู่กับเธอ โอ้สุขใจแค่ไหนอุ่นใจแค่ไหนเมื่อเวลานี้ฉันมีเธอฉันมีเธอเธอเดินอยู่ข้างเคียงไม่มีวันไปจากเธอ